ดีค่ะ ตอนนี้เราจะพานักเรียนมาสำรวจ
เฮ้ยอย่าถ่ายสิคะ ห้องเข้าเข้าไปค่ะ
สวัสดีค่ะ พานักเรียนมาสำรวจห้องน้ำใหม่ที่โรงเรียนเรา
ห้องนี้ค่ะ
ยังยังเหมือนเดิมยังไม่เหมือนเดิม
ขอรับบริจาคนะคะ เดี๋ยวยังใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วโอ
ว่าแตกว่าแตก
้เป็นไงคะ
ว้า
ดีไหมคะนักเรียน
ว
เหม็นเหม็น
ไม่กล้าเข้าเลย
เหม็นมากเลย
เอาไปดูสิไปรีวิวสิไปรีวิวสิ
หนูสงสารคนมาเก็บ โอ้ดูห้างนี้สงสัยสิ่งนี้มากกว่า
อุ้ย อุ้ย
เขตก่อสร้างอันนี้เขตก่อสร้างอันนี้อุ้ย
อุ้ย
เอ็มร้อยห้าสิบเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ช้อนเงิน
มีช้อนเงินช้อนทอง
ช้อน มีคนแอบด่าด้วย
อีดอกอี
อะไรนะนี่ อุ้ยไม่น่ารักเลย
น่ารักมาก
น่ารัก
อันนะคะห้องน้ำเรามีกี่ห้องคะนำเสนอสิคะ
อุ้ย
ไม่ค่ะแต่หนูอยากบอกว่าสกปรกมาก
หนึ่งล้านทอง
อ๋อมันยังไม่ได้เริ่มใช้
มีคนใช้อยู่ข้างล่าง
ใช่ มีหนึ่งล้านห้อง
ยังไม่ได้เริ่มใช้อะไรนะ
แล้วมันก็แคบด้วย
เอาจะให้กว้างขนาดไหนเดี๋ยวนี้น่ะ มีสี่ห้องนะคะ ห้องน้ำเรามีสี่ห้อง
ไม่ควรทำสิบสามห้อง
อ่าเดี๋ยวทำให้อุงอิงเออทำให้อีฟอาบน้ำนะคะ
เฮ้ยพี่ผมมาเป็น
เออ ตอนนี้ห้องน้ำเรา
Skibidi Toilet
ตอนนี้ห้องน้ำเรากำลังนะคะ ห้องน้ำเรากำลัง renovate
ไม่ใช่ขี้แตกหรอก
ออกมาค่ะ
จากอันเดิมที่แบบว่าสกปรกมากใช่ไหมไม่ใช่อะไรอะไรนะกระดานที่มันอันนั้นน่ะ
ทัน
ที่กั้นมันพังเนาะอันเก่าเนาะที่กั้นเราอยู่ทางนู้นที่มันพังแล้วนะคะ วันนี้โรงเรียนเรากำลังแข่งขันกีฬานะคะ โอลิมปิกเกมนะคะ
โอลิคิเค
อ่าโอลิมปิกเกม
โอ้ยค่ะ
อันนี้คือเปตองแห่งชาตินะคะ ใช่ไหมคะ
ไปตรงแห่งชาติตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เออแข่งแล้วแข่งที่ไหน
อ๋อเปตอง อันนี้กีฬาอะไรคะเด็กๆ อันนี้กีฬาอะไรคะ
กีฬานี่ไงลูกไปตอง
กีฬาไทย กีฬาเปตอ
กีฬาสี นี่ไฟฟ้าลูกไปตอง
กีฬาสีไม่ใช่
เออ
กีฬาภายในหรือภายนอกทำไมภายนอก
อันตรายอย่าเอามา อันนี้กีฬาภายนอกเป็นเขาเรียกว่ากีฬาเครือข่ายสถานศึกษา
หินศักดิ์สิทธิ์ หินศักดิ์สิทธิ์
ไม่ หินผักนี่คือแฟนเก็บ
กีฬาเครือข่ายสถาน เจาะใส่หัวนักเรียนแตก นะคะ อันนี้อาคารเรียนของเรา นักเรียนก็อยู่ในห้องเรียน
พวกเราอะไร
อ่า อันนี้ teacher กำลัง
อันนี้ห้อง
ห้อง
ห้องห้อง
สอนภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ตอนนี้ นักเรียนไล่แล้วค่ะ นักเรียนไล่นะคะคุณครู
นักเรียนได้
คุณครู teacher อะไรนะเมื่อกี้
ที่ใช้คิตตี้แค่ที่
teacher คิตตี้เคที่สอนอยู่ ส่วนอันนี้สีน้ำสองของเราทำงานเสร็จแล้วลงไปแล้วเพื่ออยากไปดูกีฬา ส่วนพวกนี้ไม่อยากลงไปนะคะ พวกนี้ไม่อยากลงไปนะคะ เพราะยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ฮะ
สาวว่าวแน่
เร็วแต่ตรงนี้
ซาเวลเน่เหรอ อีบอกว่าซาเวลเน่
ก็ครูว่าวหนูจะใส่สบายอยู่
คิดไม่ออก
อะไรนะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกหรือคิดไม่ออก
ใส่สบายสีชมพูหรือสีฟ้าดีเขาคิดไม่ออก
คิดไม่ออก คิดไม่ออก
เหรอไปร้านเลยให้เขาออกแบบชุดให้เลย
เราควรเอาสีอะไร
สองคนนี้จะเป็น
นางรำถือป้าย
เด็ก เออนางรำถือนางรำทำไมต้องถือ
ครูมันจะเฟ่
ควร
ทำไมนางรำต้องถือป้าย
ก็เอาไปโชว์ไง
ไม่ใช่นางรำฉันไม่ใช่นางรำมันถือป้ายด้วยเหรอไม่ต้องถือป้ายเราเราไม่ได้ถือนะ
เออ
หนึ่งวันพันเรื่องนะคะ ทุกคนหนึ่งวันพันเรื่อง
แพงนิสัยไม่ดีอ่ะ
อันนี้ชื่อน้องนิสมาสามัธิยานะคะ ลูกพี่สัมมานะคะ ลูกพี่สัมมานะคะคือน้องขิมนะคะ ส่วนนี้น้องอีนนะคะ เด็กหญิงชยาค่ะเอ้ยไม่ใช่น้องอีนน้องปะน้องเอแคลร์นะคะพูดผิดน้องอีน้องอีนอยู่ตรงนี้ขอโทษขอโทษ
อ้าว น้องเอแคร์ น้องเอแคร์
น้องเอแคร์นะคะ เด็กหญิงชยาภาภาวะวิจารณ์นะคะ
ภาวะพี่โจ
อันนี้น้องดาริตาชมพูโคตรนะคะ หรือน้องปลายฟ้านะคะ
ชื่อง่ายสุดแล้ว
ส่วนนี้น้องอีฟนะคะ
ป้าเอแคร์
เด็กหญิงธันวรัตน์บัวขาวนะคะ
บัวงาม
บัวงามเหรอโอเคได้เป็นบัวงาม
โอ้ย
อีกคนนึงล่ะใช่ล่ะ เด็กหญิง เด็กหญิงคนนี้นะคะ สั้นสั้นอยู่ข้างล่างนี่เด็กหญิงณัฐพัฒน์เจษฎาพานิชนะคะ หรือว่า
ตาคุเลเหมือนเซรามูนเลย
เออตาตาคูเหล่อะ
เซรามูนตาเหล่
อ่าอันนี้อ่าเป็นหลานยายรัตดานะคะหลานรัตดานะคะ
ยายรัตดา
ยายรัตดานะคะหลานยายรัตดานะคะ
กูพูดผิด
ก็คือน้องอะไรนะ
น้ำลายพุ่งเลย
ปลายปลายน้องปลายปลายน้ำลายพุ่งเลยใช่ไหมคะ
น้ำลายกูอ่ะ
ห้องนี้มีปลายฟ้าแผ่นฟ้าและก็ปลายปลายนะคะ อยู่ยอดทั้งหมดเลยนะตอนนี้
ลงได้ไป
โอเค คุณครูต้องโทรมาแค่นี้ก่อนนะคะ